ณ ฟากฟ้านี้หัวใจมีรัก บทที่ 4 เมื่อก้าวเท้าเข้ามาภายในรั้ว ก็มองเห็นซุ้มประตูทางเข้าเหมือนกับที่ศรีกันดราไม่มีผิด ช่วงเช้าเช่นนี้นักท่องเที่ยวเจ้าถิ่นยังไม่มากนัก ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ จำพวกแบ็คแพ็คทั้งหลาย ที่กำหนดเวลาเที่ยวชมของตัวเองได้ตามสะดวก ส่วนพวกทัวร์ทั้งหลายมักจะหนาแน่นในช่วงสายๆของวัน เมื่อเดินผ่านซุ้มประตูเข้ามา อิงฟ้ากับเพื่อนๆก็ยืนตะลึงกับภาพของทัชมาฮาลที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า สุสานหินอ่อนสีขาวสะอาดที่สวยงามที่สุดในโลก ยืนเด่นกลางสวนที่จัดตกแต่งเป็นรูปสี่เหลี่ยม สวยงามแบบสวนของอาหรับ ท้องฟ้าสีฟ้าใสของฤดูหนาว ยิ่งขับให้ทัชมาฮาลดูโดดเด่นขึ้นและสวยงามมากขึ้น สวยสวยมากๆ อิงฟ้าร้องอุทานออกมาซึ่งนภินกับริวธาดาเองก็มีอาการไม่ต่างกัน ทั้งสามกดชัตเตอร์กันไม่ยั้งเลยทีเดียว เพียงแค่ระยะทางจากประตูทางเข้าจนถึงบันไดทางขึ้น อิงฟ้ากับเพื่อนก็กดชัตเตอร์ไปหลายสิบครั้ง ทั้งถ่ายจากโทรศัพท์มือถือและถ่ายจากกล้องดิจิตอล ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าชมนะ อิงฟ้าบอกเพื่อนเมื่อหันไปเห็นป้าย ทั้งสามคนทำตามป้าย อากาศในเดือนตุลาคมเย็นพอควร โชคดีที่อิงฟ้ากับเพื่อนสวมถุงเท้า ความเย็นจากพื้นหินอ่อนจึงไม่ทรมานเท้านัก ดีนะที่กันกันมาไว้ก่อน นภินพูดขณะย่างเท้าลงไปบนพื้นหินอ่อน เป็นไงล่ะ ทีนี้เห็นความดีของฉันหรือยัง ที่บอกให้พวกหล่อนๆเตรียมโน่นเตรียมนี่มา หื ริวธาดาทวงบุญคุณ สองสาวพยักหน้ายอมรับในคำพูดนี้ ทัชมาฮาลสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1631 เพื่อเป็นอนุสรณ์แสดงถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่กษัตริย์ชาจาฮานมีต่อมเหสีมุมตัชมาฮาล เรื่องราวของทั้งคู่นั้นเป็นความรักที่น่านับถือมาก เพราะกษัตริย์หนุ่มแห่งราชวงศ์โมกุลถูกตาต้องใจหญิงสาว ที่มีรูปโฉมงดงามราวกับเทพธิดาของมุมตัชมาฮาลตั้งแต่แรกพบ แต่ด้วยความจำเป็นทางการเมือง เจ้าชายชาจาฮานจึงต้องรับเจ้าหญิงจากเมืองอื่นมาเป็นชายาถึง3พระองค์ จากนั้นพระองค์ถึงได้สมหวังในรักกับมุมตัชมาฮาล ธิดาของมหามนตรีอาซับข่าน และเมื่อพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์จึงแต่งตั้งให้มุมตัชเป็นมเหสีในปีคศ 1628 ทั้งคู่ครองรักกันยาวนานถึง 19 ปี มีพระราชโอรสและพระราชธิดารวม 14 พระองค์ แต่สิ้นพระชนม์จนเหลือเพียง 7 พระองค์เท่านั้น ตลอดเวลาดังกล่าวทั้งคู่ไม่เคยห่างกัน ในยามที่ชาจาฮานว่าราชการ พระนางมุมตัสก็มีส่วนช่วยด้วย เพราะพระนางมีปัญญาที่ฉลาดหลักแหลม ครั้งที่ชาจาฮานออกรบ พระนางก็เสด็จตามไปด้วย และเมื่อชาจาฮานออกรบที่เมืองเบอร์หันปุระ พระนางมุมตัสก็ตามเสด็จเช่นเคย แต่ครั้งนี้พระนางสิ้นพระชนม์จากการให้การประสูติพระโอรสองค์ที่ 14 ในวันที่ 7 มิถุนายน คศ 1631 ก่อนสิ้นพระชนม์ พระนางได้ขอสัญญากับชาจาฮานไว้2ข้อ ข้อ 1 ขอพระองค์อย่าได้มีราชินีองค์ใหม่ ข้อ 2 ขอให้พระองค์สร้างอนุสรณ์ความรักอันยิ่งใหญ่สวยที่สุด ที่ไม่ว่าใครมาเห็นก็ต้องตกตะลึงในความงามนั้น ชาจาฮานโศกเศร้าอยู่นานกว่าจะเริ่มงานสร้างอนุสรณ์ความรักตามที่มเหสีที่รักได้ร้องขอเอาไว้ พระองค์รวบรวมช่างฝีมือจากดินแดนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนายช่างฝีมือดีจากเปอร์เซีย โมฮัมหมัดอุสตัดอิซา อิสมาอิลอัฟฟันดี นายช่างผู้เคยออกแบบโดมที่ออตโตมาน คาซิมคาน ช่างหล่อทองจากลาฮอร์ จิรันจีลาน ช่างเจียระไนเพชรจากเดลี ช่างสลักอักษรอาหรับฝีมือดี วิศวกรประติมากรจากเมืองบุคารา และแน่นอนวัสดุทุกชิ้นที่เลือกสรรมาก่อสร้าง ต้องเป็นวัสดุที่ดีที่สุด ทั้งหินอ่อน ไพฑูรย์ พลอยหลากสีสัน ศิลาทราย ศิลาแลง และเทอร์คอยส์สีฟ้า ภายในโดมทัชมาฮาลมีฉากหินอ่อน ที่ฉลุลวดลายเป็นรูปดอกไม้และสัตว์ได้อย่างอ่อนช้อย และสวยงาม ราวกับดอกไม้และสัตว์เหล่านั้นมีชีวิต ฉากหินอ่อนนี้เองที่กั้นหีบพระศพพระนางมุมตัชมาฮาล และพระเจ้าชาจาฮาน สวยจังเลย อิงฟ้ามองด้วยความทึ่งในฝีมือของผู้สร้างสรรค์อนุสรณ์สถานแห่งความรักนี้ มาทางนี้ดีกว่าพวกแก ริวธาดากวักมือเรียกอิงฟ้ากับนภีนให้มาหาตนที่ประตูหนึ่ง ฉันได้ยินมาว่าประตูที่ทัชมาฮาลเนี่ย มีประตูหนึ่งชื่อประตูรัก ถ้าอธิษฐานขอเรื่องความรักจะสมหวังรู้ไหม ริวธาดากระซิบกระซาบบอกเพื่อน ราวกับกลัวว่าใครจะรู้ความลับ แล้วมันประตูไหนละแก มันมีตั้งหลายประตูอ่ะ นภินถามเพราะเท่าที่เห็นประตูมีมากมายเหลือเกิน ก็อธิษฐานทุกประตูสิจ้านางโง่ ริวคว้ามือเพื่อนสาวทั้งสองให้เดินวนไปตามประตูต่างๆแล้วหลับตาทำปากขมุบขมิบนภินเห็นอย่างนั้นก็ลองบ้าง ส่วนอิงฟ้าอมยิ้มมองอาการของเพื่อนพอดีกับที่ริวธาดาลืมตามาเห็นท่าทางของอิงฟ้าพอดี แม่สาวประเภทสองเลยค้อนตาคว่ำ ไม่ต้องมาทำยิ้มเยาะนะนางอิง แกน่ะต้องอธิษฐานมากกว่าคนอื่นปีหน้าจะจบมหาวิทยาลัยแล้วอย่าว่าแต่กิ๊กเลยแฟนจริงๆสักคนยังไม่มีมานี่มาอธิษฐาน ริวลากแขนอิงฟ้าให้มายืนที่ประตูบานหนึ่ง พูดตามฉัน ขอให้ลูกมีแฟนดีๆกับเขาสักคนนะคะ สาวสวยที่สุดในกลุ่มพูดจบก็จ้องเขม็งมาที่อิงฟ้า เป็นการบังคับให้อิงฟ้าพูดตาม ซึ่งอิงฟ้าไม่เห็นประโยชน์ที่จะขัดใจเพื่อนเธอจึงเอ่ยตามคำพูดของเพื่อนถ้าเป็นไปได้ขอให้อิงมันซุ่มซ่ามด้วยสิริวนภินบอกอย่างอารมณ์ดีเพราะอิงฟ้านั้นคือคนที่ซุ่มซ่ามมักทำเรื่องเปิ่นๆโก๊ะๆอยู่เป็นประจำ เออดีเหมือนกันแก เฮ้ยเราไม่ถึงขนาดนั้นนะอิงฟ้าโวยทำเอาเพื่อนๆหัวเราะกิ๊กเพราะทุกคนรู้พฤติกรรมของเธอดีแล้วสามสาวก็เดินเที่ยวชมจนทั่วจึงเดินลงจากทัชมาฮาลเพื่อไปชมสวนและมัสยิดที่ใช้สวดมนต์อิงฟ้าเดินนำหน้าเพื่อนมาก่อน ตาก็ดูภาพว่าตัวเองเนี่ยถ่ายไปเท่าไหร่แล้วเท้าก็ก้าวเดินไปเรื่อยๆจนถึงบันไดทางลง อิงฟ้าไม่รู้ว่าเดินมาถึงบันไดแล้วจึงลื่นพรวดลงมาตามบันได หญิงสาวห่วงกล้องมากกว่าตัวเองซะอีกจึงกอดกล้องเอาไว้แน่นข้างฝ่ายเพื่อนทั้งสองก็ร้องหวีดออกมาด้วยความตกใจ อิง ทั้งนภินและริวธาดาตะโกนเรียกเพื่อน อิงฟ้านั้นหลับตาปีคิดว่าตัวเองนั้น ไม่แขนก็ขานี่แหละต้องหักแน่แล้วแต่เธอกลับพบว่าไม่เจ็บเลยสักนิดเมื่อร่างกายหยุดกลิ้งแล้วนอนนิ่งอยู่ที่พื้นแต่เอ๊ะ ทำไมพื้นมันนุ่มอ่ะ ก่อนที่หญิงสาวจะสงสัยไปมากกว่านั้นก็มีเสียงร้องของใครบางคนดังขึ้นมาแทนโอ้ เสียงทุ้มๆนั้นทำให้อิงฟ้าได้สติลืมตาขึ้นมองก็พบว่าเธอนอนทับใครบางคนอยู่แถมอีกฝ่ายยังโอบเธอเอาไว้แน่น มีหน้าล่ะเธอถึงไม่เจ็บตัว แต่แล้วอิงฟ้าก็นึกขึ้นได้ว่าถูกเขากอดอยู่ จึงรีบลุกขึ้นยืนและเมื่อยืนขึ้นก็มีเสียงเหมือนวัตถุอะไรสักอย่างหักเธอหันไปดูทันที ใช่ มันคือกล้องวิดีโอที่ดูแล้วราคาแพงมาก หน้าจอของมันหักคาเท้าอิงฟ้าเลย ทำเอาหญิงสาวหน้าซีดไม่มีสีเลือดตายแล้วอกอีแป้นแล่นลึกเข้าตึกแขกนางอิง ริวธาดาตะโกนลั่นมาจากบันไดขั้นบนสุดก่อนจะพากันวิ่งลงมากับนภินอิงฟ้าหันมามองร่างที่เธอใช้เป็นเบาะรองกันกระแทกอีกฝ่ายเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่สวมแว่นตาดำและหมวกแก๊ป ดูสีหน้าก็รู้ว่าเหมือนเขากำลังเจ็บปวด เมื่อได้สติเธอจึงเข้าไปนั่งข้างๆแล้วถามไถ่อาการเขา You okay? เมื่อเอ่ยปากถามออกไปอีกฝ่ายก็นิ้วหน้าตอบ My finger เขาตอบมา อิงฟ้าเลยเห็นว่านิ้วมือขวาของเขามันผิดรูป ตายแล้ว นิ้วเขาหักปะเนี่ย ยังไม่ทันได้พูดมากกว่านั้นริวธาดากับนภินก็มาถึงซะก่อน พร้อมกับหยิบกล้องที่พังยับอยู่ที่พื้นขึ้นมาดู พอชายหนุ่มเห็นสภาพกล้องเท่านั้นแหละ ถึงกับอึ้งพูดไม่ออก เอาไงละทีนี้นภินถามหน้าตื่นนางอิงซวยกันแล้วคราวนี้ กล้องก็พัง คนก็เจ็บ ริวธาดายังหาทางแก้ปัญหาไม่ได้เลยบ่นเพื่อนไปก่อน อิงฟ้าทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ซะให้ได้ จนเจ้าทุกข์เองยังใจอ่อนยวบที่เห็นใบหน้าเธอ พาผมไปหาหมอก่อนได้ไหม เรื่องอื่นค่อยว่ากัน ชายหนุ่มเอ่ยออกมา แล้วสบตาแม่คนก่อเหตุ อิงฟ้าไม่รู้ว่าแววตาคมที่ซ่อนใต้แว่นดำนั้นกำลังลอบมองใบหน้าเธออยู่ แล้วกล้อง หญิงสาวเอ่ยถาม แต่ชายหนุ่มโบกมือห้ามเอาไว้ ริวธาดาได้สติก่อนเพื่อนๆ จึงเข้ามาพยุงชายหนุ่มให้ลุกขึ้น ส่วนนภินไปเก็บซากกล้องวิดีโอ พอเขาลุกขึ้นยืนเต็มตัว ถึงได้รู้ว่าเขาเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างสูงใหญ่ทีเดียว ทั้งหมดรีบเดินออกจากทัชมาฮาล อิงฟ้ายกมือเรียกลิกชอ แต่ชายหนุ่มจับมือเธอเป็นการห้าม ก่อนจะพาเดินมาตามทางเล็กๆครู่หนึ่งก็มาถึงลานจอดรถ ลุงรามรออยู่แล้ว รีบขับรถมารับทันที ตอนนั้นชายหนุ่มส่งภาษาฮินดี บอกสารถี 2-3 คำ ลุงรามก็ออกรถ ผมบอกให้ลุงพาไปหาหมอที่ใกล้ที่สุด เขาหันมาบอก หลังจากที่เห็นหน้าตาสงสัยของริวธาดา ส่วนอิงฟ้านั้นตอนนี้เงียบไม่พูดกับใคร เพราะกำลังขวัญเสียที่ตัวเองไปก่อเรื่องวุ่นวายเขาจนได้ ขับรถออกจากทัชมาฮาลได้ไม่นานนัก ก็ถึงคลินิกแห่งหนึ่ง ทั้งสี่คนพากันลงไปพบแพทย์ เมื่อตรวจอาการเบื้องต้นปรากฏว่าชายหนุ่มกระดูกนิ้วมือร้าว2นิ้ว คือนิ้วก้อยกับนิ้วนาง แถมกระดูกบริเวณสันมือก็ร้าวไปด้วย แพทย์ต้องเข้าเฝือกให้ตั้งแต่ข้อมือขึ้นมาจนถึงนิ้วสองข้างทีเดียว แล้วเรื่องค่ารักษา อิงฟ้าเอ่ยถามชายหนุ่ม อีกฝ่ายยกมือขึ้นโบก ก่อนจะบอกว่าเขาจัดการเองเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดจึงออกมานั่งคุยกัน คุณจะว่ายังไงเรื่องกล้อง หญิงสาวเอ่ยถามเสียงเบา เพราะหากเรียกค่าชดใช้เท่าราคากล้อง มีหวังแผนการทัวร์ของพวกเธอล่มแน่ ดูก็รู้ว่ากล้องตัวนั้นราคาไม่ใช่ถูก นี่คุณอย่าคิดค่าเสียหายแพงเลยนะ พวกเรายังเป็นนักศึกษากันอยู่เลย ริวธาดาออกปากเจรจาแทนเพื่อน แล้วพวกคุณมาทำอะไรกันที่นี่ เขาเอ่ยถาม พวกเรามาเที่ยวน่ะ ที่แรกตั้งใจจะเที่ยวราชสถาน ให้ทั่วทั้งแคว้นเลยแต่ว่าเกิดเรื่องซะก่อนคงต้องทบทวนแผนกันใหม่แล้วล่ะ อิงฟ้าบอกเขาไปอีกฝ่ายมองดวงหน้าใสที่ตอนนี้มีเขาความกังวลฉายชัดอยู่เต็มดวงหน้านั้น ผมก็มาเที่ยวแล้วมาทำธุระด้วย กล้องตัวนั้นสำคัญมากเพราะผมต้องใช้ถ่ายสถานที่ต่างๆเขาตอบคุณจะถ่ายเอาไปทำไมหรอ ริวธาดาถามเพราะพอจะเห็นหนทางแก้สถานการณ์นี้ได้แล้วผมทำงานอยู่กองถ่ายภาพยนตร์ตอนนี้ผู้กำกับ ใช้ให้ผมมาลองหา location แถบราชสถานเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ แต่กล้องมาพังซะก่อนอุ๊ยพอดีเลยเราก็จะเที่ยวราชสถานเอางี้ไหมคุณเดินทางไปกับพวกเราเลยเดี๋ยวพวกเราถ่ายภาพให้คุณเองเรามีทั้งกล้องภาพนิ่งมีกล้องวิดีโอแถมยังกล้องโทรศัพท์มือถือด้วยนะคุณริวธาดาหาทางออกจนได้แต่นภินรีบแย้งเพราะยังไม่ไว้ใจชายหนุ่มคนนี้เท่าไหร่ริวที่นภินไม่ไว้ใจก็เป็นเพราะว่าขนาดเข้ามาอยู่ในอาคารชายหนุ่มยังไม่ยอมถอดแว่นถอดหมวกออกเฉยนะนางพินแกมีปัญญาใช้ค่ากล้องเขาหรือไงริวหันมาดุใส่เพื่อนเป็นภาษาไทยอีกอย่างหล่อนคำนวณมาแล้วหากชายหนุ่มตกลงงานนี้ได้คุ้มกว่าเสียเพราะอย่างน้อยๆก็มีคนหาค่าที่พัก ชายหนุ่มคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเหลือบมองอิงฟ้าที่ตอนนี้ยังไม่พูดอะไรออกมาอีกเลยตกลงครับ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจ แล้วเรื่องใช้กล้องเนี่ยคุณต้องรอให้พวกเราเที่ยวจนจบโปรแกรมก่อนนะคิดว่าเงินคงพอจะเหลือรวบรวมมาใช้คุณได้อะริวธาดาบอกอย่างนั้นแต่นภินไม่วายเข้ามากระซิบถามว่าจะเอาเงินมาจากไหน ก็สร้อยฉันไงนางพิน ริวธาดากระซิบกลับพลางชี้มือมาที่สร้อยคอทองคำของตัวเองก่อนจะหันไปบอกชายหนุ่มว่าเห็นด้วยตามนี้หรือไม่ และเมื่อชายหนุ่มพยักหน้าทั้งสามก็ถอนใจออกมาด้วยความโล่งอก เราจะออกเดินทางจากอักราพรุ่งนี้เนี่ยเป็นที่อยู่เบอร์โทรเกสต์เฮาส์ที่เราพักคุณพักอยู่ที่ไหนล่ะจะให้ลุงรามขับไปส่งเอาไหมริวธาดาเอ่ยถามเมื่อทุกอย่างตกลงกันเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเจอพวกคุณที่นั่นแล้วก็ออกเดินทางได้เลยเขาบอกก่อนจะเดินออกจากคลินิกไปเมื่อชายหนุ่มเดินลับตาไปแล้วทั้งสามก็พากันเดินกลับมาที่รถแล้วก็ร้องบอกลุงรามให้กลับที่พักเลิกทำหน้าบูดเป็นตูดลิงได้ละอย่านางอิงริวธาดาบอกอิงฟ้าเมื่อหันไปเห็นใบหน้าซีดสลดของเพื่อนขอบใจนะริวถ้าไม่มีแกฉันตายแน่โอ๊ย แล้วเขาจะมีเพื่อนกันไว้ทำไมระยะหล่อนเพื่อนก็มีกันไว้ช่วยตอนลำบากนี่แหละริวแต่เราจะไว้ใจในคนนั้นได้เหรอเพิ่งเจอกันครั้งแรกเองนะนภินยังไม่วางใจสนิทนักเรื่องของชายหนุ่มร่างสูงชาวอินเดียคนนั้นนาทีนี้เรามีทางเลือกหรือยะนางพินถ้าหล่อนไม่ทำตามฉันแล้วทำไมเราไม่ขายสร้อยแล้วเอาเงินมารวมกันใช้เขาล่ะนภินเสนอความคิดเห็น นางพินสร้อยที่ติดฉันมาเส้นมันเล็กเท่าหนวดกุ้งมันพอที่ไหน อีกอย่างถ้าเราช่วยงานเขาดีๆเขาอาจไม่คิดค่าเสียหายเลยก็ได้นะริวธาดาบอกเหตุผลของการยื่นข้อเสนอเช่นนั้นกับชายหนุ่ม ขอให้เป็นอย่างที่แกพูดก็แล้วกันฉันจะได้หมดห่วง ที่สุดนภินก็เห็นด้วยส่วนอิงฟ้ายังคงเสียงอ่อยหน้าจ๋อยขอโทษแกทั้งสองคนนะเพราะฉันซุ่มซ่ามแท้ๆเลยเกิดเรื่องเนี่ยพอเลยยะเลิกเศร้าได้แล้วนางอิงฟังฉันนะทั้งนางอิงทั้งนางพินตราบใดที่แกมีฉันเป็นเพื่อนรับรองเราสามคนไม่จนหนทางจำเอาไว้ริวธาดาเชิดหน้าบอกเพื่อนก่อนจะนวยนาดลงจากรถเพื่อขึ้นห้องพักคุณราจา นี่ผมเดฟนะ ชายหนุ่มกรอกเสียงไปทางโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดโอ้นารายณ์ทรงโปรดคุณเดฟนั่นคุณอยู่ที่ไหนรู้ไหม ทางงานตามหาตัวคุณให้วุ่นแล้ว ราจาผู้จัดการส่วนตัวชายหนุ่มพูดด้วยเสียงร้อนรนไม่ต้องห่วงผมไปทันงานแน่แต่ผมต้องการให้คุณช่วย 2-3 เรื่องเรื่องอะไรครับ ไปเอารถที่ทัชมาฮาลกลับมาที่โรงแรมแล้วก็หากระเป๋าเป้แบบพวกแบ็คแพ็คให้ผม1ใบจัดเสื้อผ้าของผมให้เรียบร้อย แล้วไปเจอกันที่โรงแรมอ้ออย่าลืมชุดสูทผมด้วย ชายหนุ่มสั่งงานเสร็จก็เรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่โรงแรมที่หรูที่สุดของเมืองอักราให้ตายคุณเดฟนั่นคุณไปทำอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ ราจารีบเดินเข้ามาหาชายหนุ่มในห้องแต่งตัวพร้อมกับชุดสูท เขาตกใจไม่น้อยที่เห็นว่านายจ้างเข้าเฝือกอยู่ที่มือขวา ผจญภัยมานิดหน่อยแล้วจัดการเรื่องที่ผมสั่งหรือยัง ชายหนุ่มเอ่ยถามในขณะที่ราจากำลังช่วยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า เรียบร้อยครับดีพรุ่งนี้กลับเดลีรายงานคุณพ่อด้วยว่าผมจะเที่ยวราชสถานสัก2 อาทิตย์ไม่ต้องเป็นห่วงอ้อกำชับทุกคนด้วยว่าห้ามโทรตามตัวผมเด็ดขาดถ้าไม่ใช่เรื่องร้ายแรงเข้าใจนะเดฟหรือเดวาเดฟการหันมาสั่งผู้จัดการส่วนตัวก่อนจะเดินออกไปยังบริเวณงานแถลงข่าวเปิดฉายรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่เขาแสดง โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของหนุ่มสาวที่มีทัชมาฮาลเป็นฉากหลักของเรื่องทางบริษัทตัดสินใจฉายรอบพรีเมียร์ที่เมืองอักราแห่งนี้แน่นอนว่างานแถลงข่าวครั้งนี้เขาคือดาวเด่นเพราะตัวนางเอกของเรื่องเป็นนางเอกใหม่ส่วนตัวเขานั้นจัดได้ว่าเป็นดาราในระดับแม่เหล็กของวงการบอลิวูดเลยทีเดียวภาพยนตร์ทุกเรื่องที่เขาแสดงนำทำรายได้งดงามนับตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องแรกที่เปิดตัวเขาในวงการจึงไม่แปลกที่ผู้จัดหลายค่ายต้องการตัวเขาไปร่วมแสดงภาพยนตร์ด้วยและถึงแม้เขาจะมีพ่อเป็นผู้อำนวยการสร้าง และผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังแต่เดฟไม่หยุดตัวเองที่ภาพยนตร์ของบริษัทพ่อเขาเพียงที่เดียว ชายหนุ่มเลือกที่จะร่วมงานกับหลายๆบริษัท เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ให้ตัวเอง นาทีนี้ชื่อของเดวาเดฟการจึงเป็นพระเอกเนื้อหอมอีกคนหนึ่งของวงการภาพยนตร์อินเดีย